ป๊าดบรรยากาศมื้อนี้ลมลมพี่น้องฟังในเสียงลม เป็นตาย้านคัก ลมลมแดดแดดเนาะ สบายดีเด้อเนาะสบายดีเบิดสู่คู่สู่คนสบายดีตอนเช้าพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสวรรค์ลั่นทุ่งเด้อทุกคนเนาะ มื้อนี้อีแม่สิเก็บเห็ดเป็นมื้อที่สองพี่น้องป๊าดโถงามบักอย่างคักเลย เก็บ
สบายดีพี่น้อง
เก็บไปเมื่อวานนี้สองโลทุกคนบางคนก็บอกว่าดอกมันก็ยังน้อยเกิน บางคนก็สิบอกว่ามันพอดีกิน
บ่มันพอดีกิน
แต่ถ้าเฮาไว้ใหญ่มันก็สิได้ปริมาณหลายเพิ่นสิว่าสิแบบว่า
นี่ถ้าปอกข้อมันออกนี่คามสิยาวบัดนี้
มันก็แล้วแต่ เออ มื้อวานนี้มีเอื้อย
ถ้าบอกปอก
เอฟ ซี เราบอกอยู่ ว่าคันคือบ่เอาคอมันออก
เออ มันบ่ได้เอาออกไว้แต่ผู้เนาะ
ตอนเปิดฝานะสวรรค์บ่ฮู้เพราะว่า ปีนี้นะสวรรค์เปิดกับอีพ่อเนาะตอนนั้นอีแม่เราบ่ได้เปิด
แต่เก้านั้น แต่เก้าเปิดผ้าเลยเอาเอาอันนี้มันออกเพาะไว้โลด
เออ
ค้ามจังยาว
และปีนี้สองพ่อลูกเปิดให้บ่เอาออกแล้วคอมันบ่ฮู้
เดี๋ยวเดี๋ยวมันออกรุ่นใหม่มันก็ยาวบัดนี้ดี
เออ
ออกแล้ว
ขายไปสองกิโลเมื่อวานนี้พี่น้องพอดีว่ามี เอฟ ซี บ่าวดาวเพิ่นซื้อซอยเนาะ
ไปเลาะคันทางนั้น
เพิ่นเราอยากได้สองโลแหละอัน พอดีว่าป้าเฮือนไก่เราเอาก็เลยยังโลหนึ่งก็เลยเก็บของสวอนให้ เนาะสวอนเก็บขายให้ ติดหนี้พักเราอยู่ร้อยหนึ่งมื้อนี้คือสิได้เก็บเมื่อวานนี้แม่สวอนบ่อยู่
เก็บ มะถั่วก็มีมะแตงก็มี
มีมักถั่วมักแตงเด้อจ้า
แม่จะไปเข้าอยู่
มัดละสิบบาทสามบาทเนาะ
มื้ออื่นนี่มันไปลงตลาด
เด้มื้ออื่นมันสิได้ใหญ่บ่สะเฮ็ดนี่
เอากับพวกนี้เขาก็ใหญ่เห็นบ่
ป๊อดโถงามเด้พี่น้องเอ้ย เอาไปพัดกินเนาะนึ่งกินคือสิแซ่บเบิ่งดอก
เอาคอเอาเพาะมัน
สะอ่อนเด้ มีเห็ดนางรมขายเด้อจ้า ผู้ใดอยากได้ก็สั่งมาพี่น้องเนาะ ต้องสั่งแบบว่าตอนเช้า เพอตอนเช้าเราเก็บเห็ดทุกมื้อเด้ ถ้าสั่งยามมื้อแลงมันบ่ค่อยอันนั้น
อืมขั้นตอนแรกบ่มี ถือว่าเก็บแล้วเลยก็มันอันนี้บ่ทันใหญ่
เก็บมื้อละเทื่อเพราะเราบ่ได้ปลูกหลายขนาดนั้นเนาะ นี่ป๊าดงามอีหลีเป็นหวีเป็นหวีอยู่ เขาเจ้าปลูกเห็ดเข็มก็คือสิแบบนี้บ่จักเนาะแม่เนาะ
เออมันก็เอาเป็นปากเป็นปากก็บอกมัน
แต่ว่าเห็ดเข็มแฮงก็เป็นราคาเขาเจ้ามาขายอยู่บ้านสวรรค์ห่อละยี่สิบบาทพู้นเด้พี่น้องเอ้ย
เห็ดเห็ดเข็มมันอยู่ในความเย็น
แล้วมันผัดจุ่มหนึ่งน่ะได้ยี่สิบบาทแล้วหั่นน่ะเนาะ นี่หัวจุ่มซ้ำนี่ยี่สิบบาทละป๊าดโถ งามอีหลีป๊าดอันนี้แฮงเป็นตาสะอ่อน บ่ได้เก็บดอกน้อยๆมันไปผัดเนาะ วังกี้นี่กำลังนั่งเว้ากันกับลุงเลินอยู่พี่น้องปรึกษากันเรื่องเฮ็ดบ้านนี่แหละ เนาะ ก็เลยสวย แม่ดอกนี่มันออกนอกอัน คันแม่นคน
เออมันแตก
คันแม่นคนก็จะว่าเกิดนอกมดลูกนะว่าจัก
เก็บเอาเก็บเอามันแตกมันอันมันเสื้อมัน
เอ้า ป๊า วิธีเก็บทุกคนเอ้ย นี่ งามเด้
บ่จะงามปานใด
ป้าดในเฮาน่ะสะอ่อน
งามแต่มันเอางอน
ตัวมันจุ่มนี่นี่เขาบ่ให้ซูนบ่นี่
ไปบ่ายมันสิเหี่ยว
เขาบ่ให้ซูนเด้อพี่น้องนี่
สิไปบ่ายมันเหี่ยว
สะอ่อน ผัดคือสิแซ่บส่ำนี่นะแม่ เฮาขอไปผัดได้บ่
สั่นมันแสบมันแข็งแข็ง
<laughs> มันสิหวานๆ ถ้าแม่นเห็ดปวกก็กำลังพ่นหั้นแหละเนาะ ป๊าดเงานี่ซึ่งอนามัยพอดีแม่
ขาบ่ยาว
ดึงออกดิ
อย่ามันก็ออกมาขาม
ป๊าดนี่จุ่ม
เดี๋ยวไปคืนเขาคอมันกะ
เบิ่งแหน่อันนี้
ขากับคอมันไปคืนพระเจ้าเขา เขา โอ้ยไปใส่ถุง
อีแม่ว่ามื้อนี้ได้หลายกว่ามื้อวานนี้อยู่ มื้อนี้บักน้อยๆก็มานำ จะเฮ็ดกับของข่อย
เต็มปากเต็มปากขนาดบ่ได้หอดเลย
เต็มปากจุลูเลย
เฮ็ดรอบแรกมันนานตึง
ต่อไปต่อไปแล้วมันก็บังเขาบังเขาบ่
สองเถื่อสามเถื่อก็งามอยู่ก็เถื่อสี่เถื่อห้าพูน โอ้ทำไมเอาข้อมันออกแต่แรกนะมันอันนั้นแล้ว ขามันสิยาวๆงาม
เอาซุมเฮาบ่ฮู้ พอปีที่แล้วอีแม่เปิดปากเด้
ลืมบอกดึงออก
เฮามาเฮ็ดกับอีพ่อหัวก็เอาออกแต่นั้นมันเลยจ้ะ ป๊าดโธ่ ดอกดำๆคือมุบคิมิบอยู่เลยเฮ็ดดอกสีขาวนะอีแม่เพิ่นนั้นบ่แซ่บพี่น้องเนาะ มันสิเป็น
บ่หวานบ่มีความหวานถ่อสีดำ
มันสิเป็นแข็งๆอันนี้มันตามความมักเนาะและอีแม่เพิ่นก็เลยสั่งเป็นก้อนเห็ดสีดำเบิดเลย
แซ่บแซ่บมัน
ก็คือเป็นเห็ดนางรมถ้าขาวเอิ้นว่านางฟ้าเนาะบ่ฮู้ว่าทางฝั่งไทยเอิ้นแบบบ้านสวรรค์บ่พี่น้องหึ มีนางลมแล้วก็นางฟ้าจ้า
ต้องเอาออกให้เบิดอันขาวๆเนี่ยมันจะออกไว้เขาว่าสั่นแล้วเพื่อมันสิเน่ามันอ่านปากมันแล้วมันเน่าอยู่ค่ะ
ป๊า ด ป๊าดโธ่ ออนซอนดอกเห็ด
เอายายอันนะ แม่บักอันนั้นนี่แม่บักคิงมาซื้อวานนี่เรามาส่องโอ้ยเห็ดยังมางามเพิ่นแล้วว่าเอา
ซื้อน้ำไผ่น้ำเจ้าเนี่ย
เราเอาห้าสิบบาท
พังเว้านี่เมื่อวานนี่ตอนค่ำก็ลักขายเห็ดอีกนะเมื่อวานเฮาไปไสวะ
เอาซ้ำนี่เฮาบ่เก็บแบบมื้อแรงมันสิค่ำมันนี่มันก็สิใหญ่เห็นเด้
เฮาปลูกดอกไม้ เมื่อวานซอนปลูกดอกไม้ทุกคน จนว่ามืดออกแต่สวนหกโมง ยังบ่แล้วอีกมื้อนี้พักโฆษณาอีกนะนี่มีกินอีกแล้ว
สิไปเฮ็ดงานบ่แพ้หมู่ก็ยังบ่ได้ส่งอื้ออุ้ยอิหยังก็อยากเฮ็ด พ่อว่าไปขายมื้ออื่นนี่ให้มันใหญ่
เจ้าอย่าเอาหลอนไล่มืออื่นสิบ่ได้มาลงตลาด พรุ่งนี้วันตลาดทุกคนผู้ใดที่แบบว่าอยากได้ละกัน ไปเอาอยู่ตลาดก็ได้ นะ งาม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  เห็ดกำลังออกทางนั้นเลยกระจูกระจีเต็มอยู่อืมนี่ ปาดซ้ำ
ออกเต็มปากเลยเนาะขนาดบ่ได้ฮ้อนได้นี่นะ
ซ้ำนมแมวเนี่ยนี่ฮะ
เป็นน้ำแบบมันออกแห้งก็งามไป
แต่ละเหงาเนาะ เลิศปันอีหยัง ตัวใดที่บ่มีเนี่ยคือเฮาเก็บไปแล้วเมื่อวานนี้เด้อทุกคน นี่
แม่นจากสูตรนี่ค่ะก็เป็นหย่อมแต่ขามันยาวๆมักขามันยาว
ป้าดโถงามเด้ ป้าแม่จุ่มนี่บ่เอาติ
ตอนนี้น่ะตายเลยแหละนี่แบบนี้นะบ่มีเสื้อเดินนี่
นะ
เน่า
แม่ตัวนี้บ่เอาติ
เอาอยู่บ่
บ่เอาซะเอาไว้ขายมื้ออื่น
เทื่อหมู่มากังเว้นก็พอได้เก็บขาย
บางคนก็มาซื้อยามมื้อแลงค่ำๆพี่น้องบ่มีแนวอยู่แนวกิน
เออเขาผัดคืดอยากยามได้แล้วเขามาค่ะนี่
อืมเบิ่งแน่นี่ ขายอยู่ดอกมีสองโรง มีสองเรือน อันเรือนนี่บ่มีก็อันย่างไปเฮือนสวอนบางเทื่อก็ได้อยู่
บ่ได้เงินนี่ก็ไปเจาะเพื่อนนั่น
อืม พอเฮาเฮ็ดจั่งซี้แล้วก็มีความสุขเด้พี่น้อง มีความสุขแบบว่าเออเฮาดูแลเฮารดมันนั่นนี่เลย
ได้เบิ่งได้แยงนะเด้มันก็งาม
เออพอมันออกมาจั่งซี้แล้วมันได้มาแยงนะมันสุขใจ
เคยปลูกแล้วบ่อยากบ่อยากก็ปลูก
มันมีความสุขนะสำหรับสวรรค์ว่านะแต่คนอื่นซอนบ่ฮู้เนาะ
หมดละไหม
คือเฮาเข้ามาแยงจั่งซี้มันออกสับลาบอยู่ป๊าดโถ
มื้ออื่นนี่ฮะก็สิได้หลายเติบมื้ออื่นต้องลุกเก็บแต่เด็กไปแต่เด็กสี่โมงก็ลุกแล้ว
ป๊าดขี้ฝุ่นแม่ปะเดี๋ยวสิไปติดเบิ่งว่าได้จักกิโล
เป็นโถ
สวดก็ซ้ำกันเนี่ย มื้อนี้ซ้ำใหญ่เด้อค่ะ สังกะสีก็ลงพอสังกะสี แล้วก็มาติดโอ้ยว่าแล้วว่าได้หลายอยู่
นะสองสี่อ่ะแม่นแล้วใส่ซ้ำใหญ่แล้วมันเอาใหญ่ไว้เนาะ
มื้อนี้สิได้ได้โลเท่าไหร่นะ
บ้าน บ้านนี่ใส่ซ้ำเนาะใหญ่
ได้โลแปดโลเก้า โลแปด
แปดขีดไป
โลแปดขีดไปทุกคน
บอกไปขายแล้ว ว่าเชิญมึงมาสู่กังเว้น
เอ้าก็ไปเลาะเบิดแล้วก็เบิดเนาะคันเจ้าเฮ็ดเป็นธงมันก็ได้สามธงพู้นเด้อค่ะ สามสี่ธงพี่น้องอันแม่นความ เอฟ ซี เว้าอยู่ใดอยู่บ้านเฮาน่ะคันขายเป็นโลก็สิบอกว่ามันแพงโลละเจ็ดสิบ
ไม่ได้เฮ็ดแต่ทงขายตัวขายง่าย
คันเฮ็ดเป็นธงขายนะธงละสามสิบบาทสามสิบบาทซ้ำนี่ก็พอซื้ออยู่ได้ เออขายง่ายพออีแม่เราใส่ผักอีตู่ให้นำเราปลูกไว้เตรียมเรียบร้อย พี่น้องหลังจากที่ออกจากเฮือนเฮ็ดเฮาก็สิมาเข้าสวนเนาะเฮาสิมาเก็บบักถั่ว เก็บผักเขาเจ้าซื้อเบิ่งเนี่ยสองเถาสวนป๊อดโถ เราพาไผมาอีกเด้บัดทีนี้คือเปลี่ยนกันบ่ซ้ำหน้าแท้เด้ อ้าโธ่
ยังก็
ได้ผู้ใดมาเด้เนาะ <laughs> ถ้าได้ผู้ใดมาเดาดิ <laughs> มื้อนั้นคือจังว่าบ่ได้แม่นคนนี้อันสองมื้อมานะ
ฉันสวย
ฮะ
ฉันสวยอ่ะ
ป๊าดเปลี่ยนบ่ซ้ำหน้าเลย
นี่ฉันหอมนะคะต้องยอมรับค่ะพวกเราต้องยอมรับฉันนะคะ
ป๊าดโถโถบ่ได้ธรรมดาเดะนะเปลี่ยนกันมาบ่ซ้ำหน้า
วันนี้เขาเลิกผักที่ฉันสงสารค่ะ
อืม
ตายคาสวนฉัน ฉันก็นั่งดูค่ะฉันก็นั่งให้กำลังใจนะ
ป๊า
ฉันก็บอก
ดอันนี้อันนี้คือตัวจริงแม่นบ่ตัวจริงบ่
เขาบอกว่า เขาบอกว่ามาแล้วใช้อยากใช้แล้วก็ใช้เลยฉันบอก ฉันก็ใช้หดผักค่ะ
ป๊าดโถมีหลักฐานอยู่บ่วะ
แต่ตอนเย็นใช้ก็ใหม่
<laughs> มีหลักฐานบ่นี่คือ
อ้าวก็มึงมาช้าน่ะ
คือคือตัวจริงอยู่บ่
กูก็ไม่ได้
ฮะอันนี้คือตัวจริงบ่เนี่ย
อะไร
อันนี้เราเป็นตัวจริงของเจ้าบ่นี่
กูเหรอ
ลาวน่ะเป็นตัวจริงของเจ้าบ่เจ้าคือหลายคน
ไม่ก็ยังไม่แน่นะฉันก็มีหลายตัวเลือกนะโอ้
ป๊า ดโถ
คนไหนรวยหล่อรวยก็เอาคนนั้นแหละ แต่คนนี้เขาก็เขาก็ทำงาน
ว่า
อะไร เขาก็เป็นพนักงาน
อืม
พ่อแม่เขาก็เป็นอาจารย์หมด
อืม
เขาก็ไม่ใช่กะโหลกกะลา
อืม
บ้านเขาก็รวย
อืม
อืม
ป๊าดโถเราเปิดโตเลยทุกคนอันนี้ หยุดหยุดโทรศัพท์ เอ๊ะ โทษโทษ
ยังไม่ใส่เขาเลย
เราเตะแล้วเฮ้ย เมื่อวานนี่ก็เอาไปหับกันอยู่สนามบอกสนามบินปุ๊
จะบาทหนึ่งนะพี่น้อง
นี่ อืม แม่นเขาเจ้าสั่ง บักถั่วงามงาม
เขาไม่ได้คิดว่าจะมาเกาะกระแสนะคะเขาไม่
นี่ งามอีดีแต่ว่าเสียดายแต่มันล้มพี่น้องเนาะ อันนี้ก็คือเขาเจ้าสั่งแต่เมื่อวานนี่แหละซื้อผักอีแม่ร้อยหนึ่งแต่ว่าเมื่อวานอีแม่บ่อยู่ทุกคนซ้อนเลยบอกเขาเจ้าว่าขอติดหนี้ไว้ก่อนเด้อเพราะว่าบ่มีคนเก็บเนาะ มื้อนี้ก็เลยมาเก็บให้ บักถั่วจ้ามัดละสิบบาทสิบบาทพี่น้องเอาไปตำกินก็แซ่บผัดกะเพราก็แซ่บ เนาะ กรอบหวานตำแล้วบ่ผิดหวัง
ปลอดสารพิษพี่น้องเอ้ยคนมา
เออ
เพิ่งจะสร้างฉีดวัน
ข้าวโพดเฮ้ยลูกค่ะ
ขาขาบ้ง กะยา โอ้ยมันมีหลักฐานอยู่นะพี่อะอยู่ในใส่เลย
สอง
คัดใส่หยมใส่ยาคือสิอัน บ่กูดแบบนี้ดอกเนาะ
ไม่ได้เขาหดน้ำ
นี่ทุกคนผู้ใดที่อยากรู้เรื่องของเรานะเดี๋ยวสอนมีคลิปต่อไปเนาะ
ตามมากิน
อันนี้คือตัวจริงของเราบอกเมื่อวานเราไปหาอยู่สนามบอกสนามบินผู้ใดหะอืม คักอีหลีตัวใดมันขึ้นวิทย์นะแม่เนาะ
มันจะย่อนยาวมันเกาะในขี้ดินแลมันบอกนะ
เบิ่งในพี่น้อง ทุกคนสอนให้เบิ่งป้าดโถเสียดายแต่ทั้งพื้นมันอันนั้น
โอ้ยมืออื่นจะไปลง
เออแม่นเอามาลงตลาดทุกคนเบิ่งเนี่ย มักทั่วหมากหนึ่งเลย
จะมันยาวเนาะ โอ้
ยาวแฮง
ยทั้งหมู่ผู้ประทันได้ใหญ่เขาก็เท่าเลยไผสิใหญ่พร้อมกันคู่คน
ขอกินในเรื่องเอื้อยข้า
บอกอันนี้ไหม ป้าด
เจ้าอยากทำหัก
บ่บ่บ่
ซ้ำกินหนึ่ง
จ่ายต่างมาจากสิบบาทเลย
กินก็บ่ได้ หาบาทสิบบาทกับเงินเอามาเดี๋ยวนี้นะ ฮะอย่ามาเฮ็ดเนาะนี่เป็นผู้ชายนะเปแท้เปว่าบัดบักทั่วบักแตงมีแต่อยากเส้นคอกินละล่ะเอาใจค่าหดน้ำมา <laughs> ป้าดนี่แม่ ยาวงามอีดีตัวนี้ฮะทุกคนผู้ จนอยากพ่อแขนหนึ่งเบิ่งสิอยู่ทางฝั่ง
เรื่องเก็บอีก
ผักสลัดเฮามันเริ่มคมแล้ว เก็บไปกินมื้อแลงกับเบิดได้จังหมัดแล้วเจ้าสิเก็บยังแน่ขาย
ก็มาแตะกันเด้
อืม
พอแล้ว
มักถั่วสามมัดมักแตงนำ
อืม แต่งกับสองทง สามทงมันจะซื้อ
มักแตงก็เป็นละเด้อจ้ากูดกูดจ่องจ่องพี่น้องเอ้ยเบิ่งมักแตงหมากมันก็บ่อยากงามปานใดเด้อเบิ่งสภาพ อากาศช่วงนี้คือมันลมเครือมันก็จนบ่อยากขึ้นเนาะ ผู้
แล้วมันเล่นที่มันสุกนะผมมี
โอ้ย
อยู่เฮือนพุ่น
เรื่องได้ที่มีตลาดดูป่านนี้เนาะ มาหาป่านนี้ทอนดูแต่
นั่น
ย้อนว่าคือบ่มีหมากชุกเยอะตลาดมื้อเช้ามื้อแลงว่ะ เรื่องนั้นไม่สิชุก
เอามาแม่กระซามเจ้าค่ะ พอเห็นผลแล้วปลูกผลผลิตเฮางามแบบนี้
เห็นว่าเครือแบบนี้ก็งามอยู่จ้า
มันได้หมากได้ผลแล้วมันก็แบบมีความสุขเด้พี่น้องนี่เสือสวรรค์บ่ แตงเฮา
มาแต่งกับบ่จะงามไปได้พี่น้องที่ปกปกตึงเป้ง
ออกจากหมักถั่วกับสิพาเก็บหมักแตงต่อพี่น้องเพราะว่า หมักแตงนี่ซ้อนบ่ทันได้พาเก็บจักเทื่อเนาะนี่
เครือมันเหี่ยวสิไปหดน้ำอีกมื้ออื่นมื้อแรงเก็บไปลงตลาด
พอมันใหญ่ขึ้นมาหลายแล้วน้ำมันก็สิบ่อยากพอเด้ในปริมาณที่เราหดเราต้องเพิ่มน้ำขึ้น เนาะ นี่
เป็นงานกระเทยไป มันมีสิมีหมัก มันหลายพันดิ มันปลูกบ่ออก ตัวใหญ่แน่ตัวน้อยแน่
ทางอันทับอินน่ะว่าปลูกมักแตงน้อยๆบัดมันเกิดมาคือใหญ่เบิดแม่
ต่อมาบอก แต่งง่ายมาแต่งน้อยๆมันออกจากเครือสามสี่เครือหนึ่ง
อันนี้ฝีมือเราปลูกเองนะทุกคนซ้อนปลูกเบิดทุกต้นเดี๋ยวอีแม่เป็นคนครัว
บ่งามเนาะมันเป็นหมากงององู
นี่ มันดกเดี๋ยวหางมันบ่งาม
มันใส่มันก็คือ
ป้าจักเราปลูกหมักแตงเขียวหรือหมักแตงขาว
ชักน้ำลายแล้ว
ป้าแพงนะพี่น้อง เราก็เก็บขายตลอดมื้ออื่นนี่คือสิมีแต่คนลงตลาด เพราะว่าซ้อนส่วนเราเมื่อนำ ปิดแป๊บเดียวเต็มกะซาม ยัง <laughs> ครึ่งหนึ่ง มาพออะไรเป็นจักแม่
ก็แล้ว
ปะ
แรกก็เก็บไป มันลงปลา
มื้ออื่นนี่ตลาดของขายหลายเด้อนี่ผักหญ้าในสวนนี่ ป๊าดผักเสียนเจ้าแก่ไว้เลยเหรอ ป๊าดบักอันนั้นจนสุกพี่น้องเอ้ยบักสกอตมื้อแลงเก็บบ่นี่
เดี๋ยวมันบาดเนี่ย อยากแกงกันนะครับ
แช่น้ำไว้ มะเขือเคือนี่สุกซ่าซ่า เป็นมะเขือเคือใหญ่ แม่เห็นหมากแดงๆในลุ่ม พี่น้อง แป๊บแป๊บโอ้มะเขือเคือน้อย บัดอำมารินมาส่องหาบ่เห็นนี่ อันนี้อ่างน้ำเฮาสะอาดอยู่เด้อทุกคนเดี๋ยวเฮาอันนั้นให้ใหม่
น้ำมาแต่พืชเด้อ
น้ำเฮาเอามาแต่บ่ออันนั้น
น้ำบาดาล
มาแต่แทงน้ำน้ำโซลาร์เซลล์เด้อนี่จ้ะ
ล้างให้เรียบร้อยกินพ่อ งามทำนี่แล้วมันล้มเห็ดได้แล้วมาแต่งกันได้เนาะ ล้มบ่แล้วบ่ทั่ว
แม่อันขายผักตังใสค่ะเจ้านำติ เธอเขามีเนี่ยอยากใส่มัดหนึงให้มัดละสิบบาทพี่น้อง เพราะของเฮามันหลาย
ลงเมื่อลงตลาดแต่ละเทื่อก็ได้ขายดีอยู่ได้
ร้อยจ้ามัดหายใส่ธงหายเรียบร้อยเหลือแต่เพิ่นมาเอาเนาะทุกคนบัดที่นี่ คลิปนี้ซ่อนคือสิได้ขออนุญาตลาเมื่อละเด้อเนาะขอบใจเบิดสู้ครูสู้คนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้สวันเด้อพี่น้องเนาะจังใดก็ฝาก เป็นกำลังใจให้แล้วก็ขอให้ทุกคนเบิ่งโฆษณาให้สวันแหน่เด้อเนาะไปแล้วสบายดี พ้อกันคลิปหน้าเด้อเนาะ ไป อ้าดเบิ่งลมพี่น้อง ลมแท้แล้วว่าต้นข้าวโพดนี่ติมันสิสู่ลมไว้ส่ำใดนี่ค่ะ ตูบกระผูกไว้อีกแล้วเทื่อหนึ่งเพราะว่าย่านมันเปิด